สวัสดีครับ ช่องตลอนเที่ยวไปกับ S Warin คืนนี้มาดึกนิดนึงนะครับ พอดีตั้งใจจะมาสะพานเลี่ยงเมืองชลบุรี แต่เจอฝนนะครับ วันนี้ไม่ได้มากับสองล้อนะครับ มากับสี่ล้อ มาแคมรี่คู่ใจ เอส เอ็กซ์ วี สองศูนย์ นะครับ ก็ฝนมันตกบ่อย มอไซค์สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็ไปติดฝนอยู่ตรงบางแสนอยู่ประมาณ <laughs> สองชั่วโมง ก็พามารีวิวครับ หลายๆท่านคงทราบแล้ว คงรู้จักกันดีแล้วสำหรับสถานที่แห่งนี้สะพานเลี่ยงเมืองเนาะชลบุรีนะครับ วันนี้อาจจะเงียบสักหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกฝนเพิ่งตกไป หลายๆคนก็กลับบ้านไปแล้วนะครับ ก็แนะนำกันไว้ครับ recommend นะ อ่า เนี่ยครับ เงียบกิ๊บ ตั้งใจจะมาหลายรอบแล้วครับ แต่ส่วนมากจะเอามอไซค์มา วันนี้ได้เอารถยนต์มาครับ แนะนำกันครับ ก็เตรียมของมาทานด้วยเนาะ สถานที่สวย แต่ของซื้อของขายคงคงน้อยอะนะครับ ก็แนะนำกันครับ ติดตามช่องตลอนเที่ยวไปกับ S Warin นะครับ ขอบคุณมากครับ